มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนูยังมีหวัง เกรทฝากบอกข้อความนี้ถึงแจ๊คกี้นะคะ หลังกระแสจิ้นเก้าดังกระหึ่มค่ะ เรียกว่าแทบจะยกธงขาวขอยอมแพ้ไปเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับดาราสาวอารมณ์ดี แม่น้องบอง แจ๊คกี้ ชาเคอลีน หลังเตาะแล้วก็แอลหนุ่มเข้มเกรทวริญธรมานานนะคะ แต่แล้วพักหลังๆกระแสของเกรทแล้วก็นางเอกสาวเก้าสุภัสรา ดันมาแรงมากค่ะ เหตุเพราะว่าสาวเก้าเพิ่งจะโสดนะคะ ซึ่งแจ๊คกี้เองก็บอกว่าพอรู้ว่าเก้าคือสเปคของเกรทแล้ว ถ้าเปิดตัวเมื่อไหร่ก็บอกก่อนนะสักอาทิตย์จะได้เตรียมเพลงคำยินดีเอาไว้ร้องค่ะ แถมยังไปตัดพ้อกับหนุ่มอาเล็กธีรเดชเพื่อนซีหนุ่มเกรทอีกนะคะว่าหนูยังมีหวังไหม เขาจีบกันจริงหรือเปล่า เล่นเอาชาวเน็ตออกอาการเห็นอกเห็นใจไปตามๆกันเลยค่ะ ล่าสุดนะคะหนุ่มเกรทออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้กับทีมข่าวนายเอนเตอร์เทนนะคะ ระบุว่าตนเองกับเก้าไม่มีอะไรเลยจริงๆ ทั้งคู่เป็นแค่พี่น้องกัน กระแสจิ้นต่างๆ น่าจะเป็นผลพวงจากละครที่ตนและเก้าเล่นด้วยกัน ที่ทางช่องเอากลับมารีรันอีกครั้ง ส่วนข่าวลือก่อนหน้านี้เรื่องพระเอกควงคู่จิ้นไปเที่ยวอยุธยานั้น ยืนยันไม่ใช่เรื่องจริง แต่พอถามว่าจีบเก้าหรือเปล่า เพราะเก้าก็โสด เกรทตอบว่าไม่ใช่แค่เก้าที่โสด ผมเองก็โสด แต่ไม่ได้จีบจริงๆ เราเป็นพี่น้องกัน ส่วนที่ช่วงนี้ผมโพสต์อะไรแล้วเก้าเข้ามาคอมเมนต์แซวตลอดนั้นจริงๆ ก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะ แต่คนเพิ่งจะมาสังเกตช่วงนี้ ถามว่าโสดกับโสด จีบไหมล่ะ ตกลง เกรทเองยิ้มแบบเขินๆนะคะ ก่อนจะตอบมาว่าเป็นเรื่องของอนาคต ตอนนี้ตอบไม่ได้ ที่ตอบได้ตอนนี้ก็คือเป็นพี่น้องกัน ก่อนจะฝากถึงแจ๊คกี้ชาเคอลีนนะคะว่าจะให้ตอบยังไง แต่ก็ยอมรับว่าช่วงนี้แจ๊คกี้หายไปเลยจริงๆนะ ไม่ค่อยมาคอมเมนต์เหมือนเมื่อก่อน บอกแจ๊คกี้ว่ามาได้ไม่มีปัญหา หนูยังมีหวัง เกรทฝากข้อความนี้ถึงแจ๊คกี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ